สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟังต้นคลิปนะคะ สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าจะเขียนเอาไว้ด้านล่างในการเริ่มการทำนายดวงได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็คลิปนี้นะคะจะเรียกว่าเป็น Timeless เป็นคลิปที่ special หรือพิเศษที่กิ่งฟ้าทำให้ทุกท่านนะคะ เรียกว่าเป็นหัวข้อที่หลาย ๆ ท่านนะคะ เรียกร้องกันเข้ามาเลยว่า อยากให้ทำว่าการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรจะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเลยแยกเป็น 12 คลิปนะคะ ก็คือ 12 ราศีนั่นเองนะคะ ให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมเป็นแนวทางนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นทุกท่านต้องดูอย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดสติ หรือว่าอาจจะมีอะไรที่กิ่งฟ้าอาจจะต้องเตือน ก็ให้ทุกท่านดูแล้วระมัดระวังแล้วก็รับกำลังใจพลังงานดีๆ กลับไปนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าใครที่อยากที่จะปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้าใน YouTube สามารถทำได้นะคะ มันจะเป็นตัวฟันเฟืองที่อยู่มุมด้านขวาของคุณถ้าภาษาไทยจะเรียกว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น playback speed นะคะ ถ้าใครที่โอเคกับการพูด speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น normal speed เลย แต่ถ้าใครที่อยากจะปรับให้เร็วขึ้นก็สามารถเพิ่ม speed ได้ ถ้าปรับให้ช้าลงก็ลด speed ลงได้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ คิดว่าวันนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังสงกรานต์นะคะ จะเป็นอย่างไรคือแล้วแต่ไพ่จะบอกแล้วกันนะคะ Belonging Blessing Wholeness Two of Cups Five of Wands Knights of Swords Nine of Pentacles Two of Swords The Hangman The Star Temperance Four of Wands The World โอ้ไพ่ขึ้นดีนะเนี่ยอ่ะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ จะบอกเลยว่าไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง บางท่านอาจจะทำอะไรที่มันท้าทายมากยิ่งขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรที่มันเป็นของคุณก็จะเป็นของคุณโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้น โดดเด่นในเรื่องวาจาวาทศิลป์มากๆ การเจรจาการสื่อสารทุกชนิดช่วงนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ใครที่จะทำอะไรร่วมหุ้นอะไรกับใครช่วงนี้ดี ถ้ามองในรูปแบบของความรักบางท่านอาจจะเจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีค่อนข้างสูงนะคะต้องขออภัยอาจจะมีเสียงแบบวิวอวิวอเข้ามาเสียงรถพยาบาลเข้ามาในไมค์ของกิ่งฟ้านะคะกิ่งฟ้าอยู่ติดถนนนะคะมันจะมีเข้ามานะโอเคต่อค่ะ เมื่อกี้ย้อนกลับไปพูดคำเดิมบางท่านอาจจะเจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีหรือเจอคู่หุ้นส่วนในชีวิตในเรื่องการทำมาหากินหรือเรื่องธุรกิจก็เป็นได้ ช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีการทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างเพราะว่าพลังงานมันขึ้นเหมือนแบบ2อย่างขึ้นไป หรือการจับปลาหลายมืออาจจะแบบว่ามีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางมีช่องทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้น แล้วเรื่องการสื่อสารเด่นจริงๆนะคะไพ่ขึ้นแบบว่าถ้าใครทำพวกแนวสื่อออนไลน์ต่างๆหรือการประสานงานการพูดคุยการติดต่อช่วงนี้ปากของคุณเนี่ยจะพารวยแล้วก็ปากของคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆทำให้คนเชื่อถือในคำพูดและการเจรจาของคุณบางท่านอาจจะมีการทำอะไรเดิมๆเก่าๆหรือต้องเอางานเดิมๆเก่าๆกลับมาปัดฝุ่นหรือว่าเอาตำราเดิมๆกลับมาอ่านอีกรอบนึงก็เป็นได้เพื่อทบทวนความรู้หรือวิชาความรู้ต่างๆบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะที่ดวงของคุณจะโดดเด่นคุณอาจจะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่บางท่านอาจจะมีการหยุดเพื่อทำอะไรบางอย่างต่อไปหรือแบบบางคนอาจจะบอกว่าพักงานค่ะเพื่อไปต่อกับอะไรบางอย่างบางคนมีการเกษียณอายุตอนนี้อยากจะคิดหาอะไรทำเพิ่มเติมหรือบางท่านอาจจะแบบว่าหยุดเพื่อวางแผนหยุดเพื่อคิดอะไรบางอย่างหยุดความสัมพันธ์เพื่อถอยออกมาหลายๆก้าวก็ได้อันนี้คือสมมติให้เห็นภาพเฉยๆนะคะบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในการแบบเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่การทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่า คุณเองอาจจะมีการที่จะแบบอาการออกรถใหม่ก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าโดดเด่นในเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นเรื่องการเดินทางไปเรียนเดินทางไปทำงานหรือไปเช้าเย็นไม่ใช่เช้าเย็นกลับถ้าไปต่างจังหวัดไปเช้าเย็นกลับก็ได้หรือว่าไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะแปลว่าไปอยู่ช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือช่วงระยะเวลายาวได้หมดเลยดีมากในช่วงระยะเวลานี้พลังงานขึ้นดีพลังงานขึ้นการแต่งงานมั่นหมายหรือการมีข่าวดีหรือเราไปร่วมงานมงคลหรืองานบุญต่างๆก็เป็นได้ในช่วงนี้นะคะจะบอกหนึ่งอย่างว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวบางทีบางครั้งเนี่ยเราปรับเปลี่ยนตำแหน่งเร็วหรือว่าสูงอยู่ตำแหน่งที่สูงมันอาจจะมีคนอิจฉาริษยาเราแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอนะคะว่าใครทำยังไงได้แบบนั้นนะคะใครทำอะไรคุณไม่ได้ถ้าเราขึ้นมาด้วยความสามารถจริงๆถ้าเขาจะอิจฉาริษยาปล่อยให้เขาอิจฉาริษยาตายไปข้างหนึ่งเลยขอให้เขาเป็นสุนัขเห่าข้างทางไม่ต้องไปใส่ใจ เรามีหน้าที่ทำของเราก็ทำไปแต่ถ้าอะไรที่มันแบบมันเกินไปมันมากเกินไปเราต้องพูดเพื่อปกป้องตัวเราเองด้วยอะไรที่ต้องไฟก็ต้องไฟอะไรที่มันใจเย็นได้ต้องใจเย็นอะไรที่ปล่อยวางปิดหูปิดตาได้ก็ต้องปิดหูปิดตาแต่ต้องปิดหูปิดตาในเรื่องที่ถูกต้องนะคะไม่ใช่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันผิดมหันต์มากเราปิดหูปิดตาไม่ใส่ใจไม่ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เรามาระวังถึงแม้ว่ากิ่งฟ้าจะบอกว่าวาจาของคุณเด่นมากเรามาระวังการมีปัญหาหรือการแบบจริงๆมันอาจจะไม่เชิงมีปัญหากับคนหมู่มากแต่อาจจะเป็นการประชุมเพื่อหาจุดตรงกลางกันเยอะนิดนึงช่วงนี้เลยบอกว่าประชุมเยอะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องพบปะผู้คนค่อนข้างเยอะหรือต้องดีลกับคนเยอะมากกว่าปกตินั่นเองนะคะไพ่ขึ้นธาตุไฟสมบูรณ์เรามาระวังในเรื่องอารมณ์นิดนึงแต่ถ้าในเรื่องของคำว่าความกระตือรือร้นการกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าเดินหน้าต่อมีอยู่ในแบบสายเลือดของคุณเลยนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีโอ้ไพ่ขึ้นดวงสมพงษ์ค่อนข้างโคกับ Two of Cups เลยอะ บางท่านอาจจะเจอคู่ที่เหมาะสมใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมหรือว่าเจองานที่ใช่เจอสถานที่ที่พักอาศัยก็ได้หรือว่าบ้านที่มันใช่เลยอะไรเงี้ยบางคนอาจจะกำลังหาบ้านที่อยู่อาศัยเพราะจริงๆพลังงานขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอสังหาก็ค่อนข้างเด่นนะคะมีแบบบางท่านอาจจะแปลว่าได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมาะสมช่วงนี้เนี่ยถ้าโอกาสมันเข้ามาต้องรีบคว้าเอาไว้เพราะมันเข้ามาแล้วจากไปไวนะคะเหมือนแบบเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วออกไปไวนะคะอำนาจบารมีของคุณค่อนข้างโดดเด่นมากๆในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นเลื่อนระดับปรับตำแหน่งจะค่อนข้างเด่นธาตุดินสมบูรณ์โอ้ดีมากๆในเรื่องการเงินเงินทองของคุณเนี่ยมันจริงๆมันเด่นตั้งแต่ Nine of Pentacles หรือว่า9เหรียญแล้วนะคะบางคนเนี่ยโสดแล้วรวยนะจริงๆแล้วบางคนน่ะแบบโฟกัสในเรื่องของการเงินโฟกัสของเรื่องของการทำงานมากการทำหากินมากๆรวยค่ะ แต่ถ้าใครแบบคิดจะมีคู่ก็ดีแต่ต้องดูคนที่เหมาะสมแต่กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่แบบตามพลังงานไพ่เลยดวงที่สมพงษ์หรือคู่แท้คู่บุญว่าคู่บารมีจะเข้ามาในช่วงนี้แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ใส่ใจจะมีใครไปเต็มที่กับการงานการเงินเลยดวงปังมากเงินขึ้นมากๆและความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณอุดมสมบูรณ์พูนสุข ไม่ธรรมดาดวงมันปังขึ้นนะเนี่ย การทำบุญนะเวลาคุณทำบุญแบบการสวดมนต์นั่งสมาธิการแผ่เมตตาสำคัญมากๆการอุทิศส่วนกุศลสำคัญมากๆถ้าสมมติคุณจะทำบุญในช่วงนี้แนะนำว่าให้ทำบุญกับ คือศพยาก ศพไร้ญาติอะค่ะทำบุญลงศพผ้าห่อศพต่างๆหรือถ้าที่ไหนมีงานศพอะค่ะไปทำบุญนะคะหรือว่าคนที่เรารู้จักดีกว่าเนาะงานศพที่คนที่เรารู้จักก็ทำบุญไป จะบอกว่าเวลาเราอุทิศส่วนกุศลอีกหนึ่งอย่างนอกจากอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราครูบาอาจารย์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติหนึ่งชาติปัจจุบันอย่าลืมให้กับขอโทษค่ะสัมภเวสีหรือผีเปรตด้วยนะคะ แผ่เมตตาไปให้หมดแล้วก็อย่าลืมพญายมราชด้วยนะคะจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณนะ อุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำบ่อยๆนะคะช่วงนี้ถ้าใครจะขึ้นบ้านใหม่ทำอะไรใหม่ๆหรือการเริ่มต้นเปิดบริษัทหรือทำอะไรใหม่ๆเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ดีมากๆไพ่ขึ้นฤกษ์งามยามดีเนี่ยมันเป็นไพ่ขึ้นแบบช่วงนี้จะทำอะไรก็รีบทำ จะแบบคว้าโอกาสก็รีบคว้าเลยไพ่ขึ้นสิ่งบริสุทธิ์ถ้าคุณทำอะไรด้วยความแบบใจบริสุทธิ์ความด้วยความเต็มใจด้วยความสุจริตนะคะสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวคุณคุณจะมีความราบรื่นราบเรียบเกิดในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นหูไพ่ขึ้นคู่บุญอีกแล้วอะเนี่ย คือมาหมดเลยอะดวงสมพงษ์คู่บุญ ไพ่ขึ้น Two of Cups ขึ้นมาดวงสมพงษ์มาหมดเลยอะ ตายแล้วไม่ได้คู่จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่ถ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าใครไม่สนใจเรื่องความรักก็แปลว่าโสดแล้วรวยเหมือนเดิมคือมันเหมือนแบบดีทั้งสองทางอะ หรือถ้าใครจะบอกว่าแต่งงานมั่นหมายได้ไหมได้ พลังงานมันขึ้นการตกลงการคุยปรึกษาหารือว่าจะยังไงกันต่อหรือแปลว่าเป็นการคุยดีลกันระหว่างครอบครัวว่าจะยังไงต่อจะจัดงานยังไงโอเคไหมยกลูกสาวให้ไหมอะไรอย่างยกลูกชายให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะหนึ่งอย่างอย่าเชื่อคนง่าย อย่าไว้ใจทุกคนมากจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นแบบเป็นสิ่งที่มันเหมือนเป็นภาพลวงตาแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอเวลาเราแบบ เราทำงานหรือเราเจอผู้คนอะไรบางทีบางครั้งเนี่ย เราคือบางคนเป็นคนที่แสดงสีหน้าชัดเจนมากๆพอไม่พอใจอ่ะชักสีหน้าโดยไม่รู้ตัวเราต้องฝึกนะคะในการที่จะใส่หัวโขนในการทำงานหรืออะไรที่เรารู้สึกไม่พอใจแล้วรู้ว่าถ้าเราระเบิดอารมณ์ออกไปมันจะระเบิดอารมณ์ออกไปแล้วมันจะเกิดความเสียหายอ่ะบางสิ่งบางอย่างต้องใส่หัวโขนต้องปกปิดในบางเรื่องบ้างหรือ control อารมณ์ให้ดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่าไปคลิกลิงก์แปลกอย่าไปให้ใครหยิบยืมตังค์ระวังมิจฉาชีพหรือว่าไปให้เขาหยิบยืมตังค์แล้วได้คืนยากนะคะระวังตรงจุดนี้ด้วยละกันอันนี้เป็นคำเตือนนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะโดนนะจ๊ะแต่ไพ่อะขึ้นดีหมดทุกข์หมดโศกอะไรที่มันไม่ดีกำลังจะออกไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะแปลว่าความ ดวงชะตาของคุณน่ะมันกำลังปรับเปลี่ยนอยู่ในช่วงระยะเวลาของการปรับเปลี่ยนจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูใบสรุป3ใบกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นพระวายุ หยิบมา2ใบถ้างั้นเอามาหมดเลยแล้วกัน2ใบนี้ แล้วก็จริงๆจะหยิบมา3ใบใบสรุปนะคะมีพระวายุขึ้นมา มีพระอินทร์ขึ้นมา แล้วก็เป็นพระจันทร์ขึ้นมา จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ทุกอย่างมันเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับโอกาสรีบคว้าเอาไว้แล้วก็แต่ถ้ามองในเรื่องของคำว่าแบบสิ่งที่มันเลวร้ายสิ่งที่มันไม่ดีบางทีบางครั้งมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะเหมือนแบบเป็นหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรต้องเจอหลีกเลี่ยงไม่พ้นแต่มันจะออกไปไวอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปไงหมดทุกข์หมดโศกอะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะออกไป แล้วไพ่ขึ้นพระอินทร์ช่วงนี้ถ้าใครกำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวจะดีมากๆหรือว่าช่วงนี้ดวงของคุณมันกำลังรุ่งเรืองความสดใสมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณแต่ระวังเรื่องอารมณ์จริงๆอารมณ์ของคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตรงนี้ต้องปรับปรุงนะคะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยจริงอะจริงๆเราแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ยเราต้องปรับอารมณ์เราต้องนั่งสมาธิบ้างหรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิให้ได้จะช่วยเหลือคุณได้ไม่มีใครแก้ไขเรื่องอารมณ์ของคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะต้องตั้งสติจริงๆพระจันทร์เนี่ยแปลได้เหมือนกันเห็นไหมคุณจะพบเจอใครสักคนหนึ่งหูไพ่ขึ้นแบบชัดมากเลยอะทำไมกองนี้ก็เอาจริงๆบางคนบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องความรักแต่มันก็เหมือนเด่นเรื่องความรักนะคะหรือว่าอาจจะเข้าใจกับแฟนมากขึ้นแต่ถ้าใครที่มันไม่ดีก็มีเหตุเดินออกจากกันไปถ้ามันไม่ใช่จริงๆมันก็ออกจากกันไปนะคะถ้ามองอีกมุมนึงอย่างที่กิ่งฟ้าบอกในเรื่องธุรกิจบางท่านอาจจะมีการร่วมหุ้นร่วมธุรกิจมีการ collab มีการ cooperate มีการร่วมงานอะไรกับใครหรือว่าบางคนอาจจะทำมากกว่าหนึ่งงานก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพเสริมหรือว่ามีธุรกิจหลากหลายตัวช่วงนี้เราบอกว่ามันเหมือนแบบ multitasking อะทำงานมือเป็นระวิงทำอะไรเป็นระวิงเหมือนกันนะคะแต่โดยภาพรวมคุณสามารถจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดนะคะกิ่งฟ้ามองว่ามันจากประสบการณ์หรือการวางแผนของคุณมันเก่งนะคะ ถือว่าคุณกำลังจะบรรลุเป้าหมายแต่ใช้ระยะเวลานิดหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ขอให้ปีใหม่ไทยนี้สงกรานต์นี้เนี่ยคุณมีความสุขมีความเจริญเดินทางไปไหนมาไหนอยู่บนความไม่ประมาทนะคะแล้วก็ขอให้ปลอดภัยหายห่วงด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่มาดูคลิปของกิ่งฟ้าเลยนะคะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะมีดวงรายเดือนนะคะก็เป็น ส่วนในเดือนเมษาก็ฝากติดตามด้วยก็ครบรอบ 9 ปีของช่องกิ่งฟ้าแล้วนะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้านะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ